สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ เกาะเกร็ดนะอันนี้เรามาจอดรถในตัวสนามนะวัดสนามชัย วัดสนามเหนือนะครับ นี่อันนี้จอดรถเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ประตูเข้าก็อยู่ด้านหลังเนี่ยประตูทางเข้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นที่เรือกันนะครับ เนี่ย เราทำทางเดินไว้แล้วเนี่ย คนเยอะมากเลยวันนี้เพราะมันเป็นวันอาทิตย์ด้วยวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นที่เรือกันท่าเรือนะ ค่าจอดรถ30บาทนะครับ จอดรถในวัดเนี่ย เดินทางมาไม่ยากนะ ก็ วิ่งถนนปากเกร็ดแจ้งวัฒนะมาก็ มันจะอยู่ตรงแยกไฟแดงพอดีน่าจะซอย10 16 หรือ 18 นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้นะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา เรื่อยๆก็ มาถึงตัว วัดนี่แหละ แล้วก็ตรงหน้าวัดเนี่ยมันจะมีตัว บริการจอดรถก็คือตรงข้ามวัดสนามเหนือเลยนะครับ ค่าจอดก็ประมาณ30บาท40บาทเท่ากันแหละกับในวัดเนี่ย วันนี้อากาศดีนะ มันไม่ร้อนเพราะว่าฝนตกมา2วันแล้วเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าดีเลยมันไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันตอนนี้ 10โมงแล้วจะ 10โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ไปหาของกินกัน อันนี้วันหยุดนะ แต่ว่าเราไม่หยุด <laughs> มาเที่ยวมาถ่ายคลิปกันนะครับ ดูหมวก <laughs> ใหญ่มากเลยดู โคตรใหญ่เลย นี่ รับรองไม่ร้อนแน่นอน <laughs> นี่อันนี้ ของมันจะมีของขายนะก่อนที่จะขึ้นท่าเรือเนี่ยนะครับ สามารถจะเป็นพวกหมวกนะเนี่ย โอ้วันนี้ดู โคตรใหญ่เลย ไม่ร้อนแน่เลย ไม่ต้องใช้ร่มอันนี้ <laughs> นี่ราคาไม่แพงนะก็30บาทเนี่ยอันนี้ก็50บาทนะครับ ส่วนนี้ก็100นะ100ก็ถือว่ามันไม่แพงนะ เนี่ยนี่ทรงเวียดนาม100นะครับ ถึงแล้วนะครับถ้าเรือเดี๋ยวรอเรือนะ จำไม่ได้ว่ากี่บาท ศาลา ดวงมณี ไม่แน่ใจนะว่ามัน3บาทหรือ6บาท เดี๋ยว ไปดูก่อนพกเหรียญมาแล้วเมื่อกี้ คนเยอะมากเลย เนี่ยทุกคน โป๊ะท่าเทียบเรือโดยสาร บริเวณวัดสนามเหนือเนี่ยมาแล้วมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว ไป เดี๋ยวไป ยืนรอกันว่ามันขึ้นได้กี่คน นี่มาแล้วโดยสารได้35คนนะเรือเนี้ยเห็นเขียนติดไว้ที่เรือเนี่ยที่หัวเรือ ดูคนเยอะมากเลย เราจะได้ขึ้นไหมไม่รู้ จำนวนผู้โดยสารสูงสุด80คนอ๋อเนี่ยก็บอกว่าผู้โดยสารจำนวน80คนตรงนี้ นี่ครับจำนวนผู้โดยสาร80คน เดี๋ยวไป เดี๋ยวลองไปขึ้นกันดูว่าขึ้นได้ไหมน้องขึ้นก่อนไป โดดไปดีๆจับไปดีๆนี่พาน้องสาวมาน้องสาวมันขึ้นมาสอบ นี่ ขึ้นมาแล้ว นี่ไงเกาะอยู่ตรงนั้นเอง ถึงแล้วปะเดี๋ยวก็ทยอยขึ้นไป ทยอยเดินกันไป เดี๋ยวถ้ารีบเดี๋ยวล้ม คนเยอะมากเลยนะ คนเยอะ ตรงกับวันหยุดด้วยแหละวันหยุด แล้วอากาศก็ไม่ร้อนด้วย ไปเดินดีๆหล่นไปเนาะ
ค่ะนักท่องเที่ยวนะคะก่อนแวะฝั่งนี้นะคะคนละ3 บาทนะคะทั้งมาและกลับเราเก็บฝั่งนี้ที่เดียวนะคะมา3กลับ3นะคะคนละ เรือพาเที่ยวรอบเกาะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเรือออกแล้วนะคะเราบริการนักท่องเที่ยวนะคะด้วยเรือลำขนาดใหญ่นะคะนั่งสบายปลอดภัยนะคะ
นี่เตรียมเหรียญมาแล้ว
ไปรับคนฝั่งนู้นแล้วคนฝั่งนี้ไม่มีรับคนฝั่งนู้น
คนละ 3 บาท ขากลับก็คนละ3 บาทเหมือนเดิม
เกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดนะคะมีขนาดใหญ่นะคะใจกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ส องคน 6 บาทใช่ไหมครับ ครับ ครับไป
ถ้านั่งเรือเที่ยวรอบเกาะนี่นักท่องเที่ยวก็จะมองเห็นบรรยากาศ
นี่อันนี้เหลือไว้ขากลับ
โดยรอบเกาะเกร็ดนะคะ
นี่จะเป็นโปรแกรม
ลมเรา
อยู่ทุกวัน
ให้กับวัดปรมัยของเรานะท่านเออ
ทุกวันหยุด เรือนำเที่ยวรอบเกาะ
ท่านจะได้ไปอยู่ใน
มันจะมีเรือนำเที่ยวรอบเกาะด้วยรอบเกาะเนี่ย
อย่างร่มลมทีเดียวสาธุสาธุเอาเขียนที่เรียนในแผ่นกระเบื้องได้เลยจ้า
แล้วก็นี้ ราคา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วอันนี้ข้ามมาถึง
เมื่อท่านไปเห็นกับตานึกว่า
ฝั่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปหาอะไรกินกันเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ช่วยต่อลมหายใจ ให้กับผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้
วันนี้พาน้องสาวมา น้องเนี่ยพาน้องอันนี้น้องสาวของผมเองนะน้องสาวแท้ๆ
แจกจริงมอบจริง ตำบลเกาะเกร็ด7 หมู่บ้านด้วยกัน
เดี๋ยว เพราะว่าน้องมันขึ้นมาสอบ
ในเกาะเกร็ดนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
โรงเรียนรามคำแหงนะ แล้วก็เดี๋ยว
พระครูพิพิธเจติยาภิบาล
พาเที่ยว พามาหาอะไรกินด้วย
มีโครงการนะ
คนเยอะจริงแต่ว่า
มอบสิ่งของ
มันมีของกินเยอะมากเลยนะแต่ว่า
ให้กับผู้ป่วยติดเตียงท่านก็มาร่วมด้วยช่วยกันต่อลม
ไม่รู้ว่าจะเดี๋ยวจะกินหมดทุกอย่างไหมเพราะว่า มากันแค่2 คน
หายใจ
ผมจะกินไม่หมด
ให้กับผู้ป่วยนะก็ขออนุญาตเชิญมา
ต้องสั่ง จานเดียวอะไรแบบเนี้ยสั่งจานเดียวแล้วก็กิน
เชิญได้
กัน2 คนแบ่งกัน2 คน
นะครับท่านนะท่านทั้งหลายได้มาทำบุญสร้างกระเบื้อง
นะครับ นี่เดินเข้ามาปุ๊บจากท่าเรือเราก็เลี้ยวขวามาเลย
คุณหนูคุณน้องเชิญมาทำบุญสร้างกระเบื้องกันก่อนนะ
แล้วก็เดี๋ยว พี่ครับเวลาเขาเดินเขาต้องเดินไปทางฝั่งไหนอ่ะ
ก่อนที่จะเดิน มาสร้างกระเบื้องกันก่อนนะจ๊ะ
เดิน ก็คือถ้าตรงโน้นก็
จะเทำอะไร
อ๋อ
สร้างกระเบื้องปูทางเดิน
ครับ อ๋อ ก็คือถ้าเลียบฝั่งโน้นจะเป็นตลาดใช่ไหมครับ
ให้ โชคดีตลอดทั้งปีตลอดกาลนานทีเดียว
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับท่านนะ
เดี๋ยวเรา
น่าชื่นใจ
เดินเลียบฝั่งตลาดก่อนก็ได้เดี๋ยวไปหา ฝั่งโน้น เดินตรงเข้ามาเลี้ยวขวา แล้วก็เลียบคลองฝั่งขวาไปก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปข้างในก็มาเจอตรงนี้เลยพระเจดีย์นะก็ คนที่มาที่นี่ถ้าไม่มาถ่ายรูปตรงนี้เขาบอกว่ามาไม่ถึงนะครับพระเจดีย์นะเดี๋ยวเราเข้าไป กราบไหว้กันเดี๋ยวให้ดูนะนี่ครับอันนี้คือพระเจดีย์พระเจดีย์ นี่ก็จะมีชื่อบอกอยู่ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาไหว้ตรงนี้กันนะ มา เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคำอธิษฐานเนี่ยเราก็ไหว้เลยเนี่ย บูชา ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็อธิษฐานก่อนทำบุญตรงเนี้ยมันก็จะมีบอกอยู่นะ เนี่ยมีบอกดูเดี๋ยวเราก็ไหว้กันนะ เนี่ยครับพอเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาใช่ไหมบนเจดีย์เนี่ยเขาบอกว่า ให้วนได้นะวนได้หนึ่งรอบแต่ว่าเขาบอกห้ามนั่ง ห้ามขึ้นไปบนฐานตรงนี้เขาไม่ให้ขึ้นเนาะอันนี้ก็น่าจะทราบไปเดี๋ยวเราเดินวนกันตรงนี้วนหนึ่งรอบนะ วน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  ให้ดูบรรยากาศรอบๆอู้นู่นมีพระพุทธรูปด้วยตรงโน้นไม่รู้วัดอะไร น้ำมันจะขุ่นๆนิดนึงนะเพราะว่า ฝนมันตก2 วันแล้ว 2-3 วันแล้วตกตอนกลางคืนนะแต่กลางวันยังไม่ตก เนี่ยก็วนได้รอบหนึ่ง วนแล้วก็ อธิษฐาน โอเคนี่วนนั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ไปอะไรกินดีกว่าอยู่แล้ว นี่ทุกคน เรามาเจอของอร่อยแล้วผักทอด นี่
ชิมก่อนได้เลยจ้า
ผักทอดป้าอู๊ด เนี่ยจิ้มได้ด้วยนะจิ้มได้ด้วย นี้เป็นกุ้งเป็น
จ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวป้าใส่ถุงให้
ด อกสีเหลืองอะไรไม่รู้
ไหนคะสโหนค่ะ
นี่ดอกอะไรครับดอกสโหนครับ นี่มีนี่ เยอะเลย มีหลายอัน เอาเดี๋ยวเอา ลองกินอันนี้ไหม
หนูใส่ถ้วยนะ
ใส่ถ้วยครับครับ
ไหนเอาอะไรอันดับแรก เห็ดเข็มหนึ่ง
ครับ
ดอกแครไม้ดอกสโหนดอกอัญชันดอกกล้วยไม้เฟื่องฟ้า
เอา
ได้หมดเลย
อันนี้ด้วยครับอันนี้ดอกอะไรนะครับ
อันนี้ดอกเฟื่องฟ้าเห็ดเข็ม
เฟื่องฟ้าครับ แล้วก็
กล้วยไม้เอาไหม
เอากล้วยไม้ด้วยครับ
กล้วยไม้แล้วก็
ครับ อันนี้สีเขียวคืออะไรครับ
หอม สีเขียวคือผักสลัดเอาไหมเอาไปนิดนึงนะจะได้ลองชิม
ผักสลัด ได้ครับ
แล้วก็ไม่สอน
ใส่อย่างละนิด
อย่างละนิดได้ป่ะได้
เอาสีเหลืองก็ได้ครับ
ดอกแครเอาไหม
สีเหลือง ได้เอาด้วยก็ได้ครับใส่
ดอกแครไม่ขมเพราะว่าเราไส้ออกแล้ว
ครับ อ๋อครับ เอาไส้ออกแล้ว
แล้วผักเป็ดเอาไหมลองชิมดู
ได้ครับ
ราดน้ำจิ้มเลยนะ
โอ้ ได้ครับราดไปเลยก็ได้ กี่บาทครับ
50 บาทจ้า
50 บาทใช่ไหมครับ นี่ เราได้ผักทอดมาแล้วมาเดี๋ยวเราไปเดินเดี๋ยวไปนั่งกินที่ร้านอาหารนะเดี๋ยวไปนั่งกิน เดี๋ยวไปหาร้านข้าวกันนะครับ โอ้ของกินเยอะมากเลยนะ ในตลาดตรงเนี้ย นี่ เรามาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับหมู่บ้านองอ่าง เขาจะบอกอันนี้ด้วยนะ วัดไผ่ล้อม วัดเสาธง วัดเสาธงทองแล้วก็หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผา ไอ้ที่เขามาปั้นกันเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นตัวกลุ่มหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดนะแล้วก็พิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาเนี่ย มี อันโน้นก็วัดโอมันมีหลายวัด มีทั้งของฝากมีอะไรเยอะเลยนะในนี้
ขนมตาลหอมๆนุ่มๆเลย สวัสดีจ้าดูก่อนได้
นี่ <laughs> ตกใจหมดเมื่อกี้ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นขนมแบบขนมพื้นบ้านนะขนมเนี่ย
โอ้โหหลุมโผ เดี๋ยวทีเหงือกยาว
นี่ รูปไข่เน่า นี่ นี่จะเป็นโรตีกรอบโบราณ นี่เรามาเจอร้านอันนี้แล้วนะที่เขาซื้อกันเยอะๆเราจะได้แก้วด้วยพร้อมน้ำ ใส่โอ่งทุกเมนู40 บาทนะครับ เนี่ย นี่คิตตี้ นี่โดเรมอน นี่อันนี้ คุก แล้วก็อันนี้โอ่งนะครับมีโอ่ง มีโอ้แต่ส่วนมากจะเป็นคิตตี้โดเรมอน เนี่ย สวยๆเราก็จะเลือกกันนะครับมีหมดเลยนะมี กาแฟมีชานะเนี่ยมีเลือกนะครับเยอะมากเลย เนี่ย นี่ได้มาแล้วโดเรมอน แดงโซดาเนี่ย สวยมากเลยเอาไปเก็บที่บ้าน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านมอนริมน้ำนะครับ นี่ ร้านเรือนมอนริมน้ำร้านอาหารนะเนี่ย นี่ วิวบรรยากาศดีมากเลย ตรงโน้นเป็นสะพานเห็นไหม แล้วก็มีเมนูแนะนำด้วย เนื้อผัดใบโหระพาแล้วก็เนื้อน่องลายใบโหระพาปีกกลางไก่ทอดกุ้งกล้ามกรามกุ้งกล้ามกรามเผาโลละ700 นี่เรือวิ่งรอบเกาะเดี๋ยวเรามากินตัวผักทอดกันเมื่อกี้ ซื้อมายังไม่ได้กินเลย ว่าเดี๋ยวมานั่งกินร้านข้าว นี่ อันนี้ จะเป็นตัวใบชะพลูนี่คือใบชะพลูนะ อร่อยนะ มันได้กลิ่น มันยังได้กลิ่นผักอยู่ ยังได้กลิ่นใบชะพลูอยู่ แล้วก็ แกใส่ไม่หลายผักเลยนะเมื่อกี้ เนี่ย อันนี้ใบ อะไรไม่รู้ มีหลายใบ แล้วก็ นี่ดอกสโหน ดอกสโหนนี่ก็อร่อยนะ
คล้ายๆกันไหมกับดอกแค
ก็เดี๋ยวเรากินดอกแครกัน นี่ ดอกแครก็ไส้ออกให้แล้วนะมันไม่ขมนะ เนี่ย มีดอกแคร
เกสรดอก แฟเฟื่องฟ้า
แล้วก็ อันนี้ดอกเฟื่องฟ้า แล้วก็เห็ดเข็ม เห็ดเข็มอร่อยอยู่ แล้วก็ หมดแล้ว หมดทุกอันแล้ว อ๋อแล้วก็มีดอกอัญชัน นี่ดอกอัญชัน ดอกอัญชันก็อร่อยอยู่ ก็มีกุ้งด้วยเมื่อกี้ โอเค ถือว่า อร่อยก็มีร้านเดียวด้วยนะที่ร้านทอดอ่ะมีร้านนี้ร้านเดียว เขาจะกินกันเยอะมากเลย นะครับ นี่ทุกคนมาแล้วอันนี้คือไข่คั่ว ผัดพริกแห้งนะ เขามีใส่ลูกชิ้นใส่เนี่ยใส่หมึกใส่อะไรมาด้วยแต่ผมไม่ได้กินของทะเลนะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเนื้อน่องลายผัดกะเพราแล้วก็ยำรวมมิตรนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะนี่เรามาชิมอันนี้ก่อน อันนี้ ไข่คั่วพริกแห้งนะเดี๋ยวดู นี่มา เดี๋ยวลองมากินดู ว่าอร่อยไหม อร่อย อร่อยมากเลย มันอร่อยกับเครื่องเทศด้วยมั้ง ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างแต่อร่อย เดี๋ยวมาดูอันนี้
เมนูแนะนำ
อันนี้เมนูแนะนำเป็น เนื้อน่องลายผัดกะเพรานะ นี่ มาเดี๋ยวเรามากินกัน นี่ มา เนื้อเน้นๆ อู้คำใหญ่มากเลยเนี่ย ดูนะ อร่อย อร่อยเลย เนื้อมันก็ไม่ ถึงกับเหนียวนะเพราะมันเป็นเนื้อน่องลาย นะครับ แล้วก็ มันได้กลิ่นใบโหระพาเพราะเราผัดโหระพาพูดผิดมันไม่ใช่ผัดกะเพรานะ เป็นเนื้อผัดใบโหระพา แล้วก็มา ในเมนูที่3อันนี้ก็เป็นยำเนาะ นี่ ลองกินดูยำว่ามันจะอร่อยไหม มา ชิมดู ยำรวมมิตร ก็โอเคอยู่ เปรี้ยวเค็มพอดีนะ ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนราคานะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่100 101หรือ120นี่แหละ แล้วก็อันนี้140นะครับผัดเนื้อใบโหระพาเนี่ยเนื้อน่องลาย ส่วนยำอันนี้ก็ประมาณ100คือ101หรือ120นี่แหละ ทั้งหมดก็ประมาณ300นะครับ ก็ถือว่ามันไม่แพงนะ ก็คือราคา สมเหตุสมผลอยู่นะครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้ กินข้าวเสร็จแล้ว396 บาทนะเมื่อกี้ที่กินกันนะครับ เดี๋ยวเดินไปหาตัว ขนมหวาน กันต่อนะครับนี่อันนี้เมื่อกี้เดินออกมา ตรง หน้าวัดแล้ว เดินออกมาทางหน้าวัด เพราะว่าจะเดินไปทางซ้ายเมื่อกี้ขี้เกียจเดินกลับเดินย้อนกลับไป ก็เลยเดินออกมาข้างหน้า ตัวข้างหน้าก็มีตัวเช่า ด้วยนะ เช่ารถมอไซค์รถ จักรยานไฟฟ้า จะเป็นจักรยานก็40 บาทนะ นี่ จักรยานพวกนี้40 บาท แล้วก็จะมีตัวจักรยานไฟฟ้าด้วยนะ จักรยานไฟฟ้าก็ประมาณ150 บาท ชั่วโมงหนึ่ง เนี่ย เยอะแยะเลยนะครับถ้าใครจะเช่านะ เนี่ยดูฝั่งนี้ ตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านเยอะเลยนะพวกร้านคาเฟ่เนี่ย นะครับ คาเฟ่บ้านเลขที่1นี่อันนี้เป็นบ้านกาแฟ ร้านกาแฟในนี้ นี่เราก็เดินมาตรงนี้แล้ว เห็นตัวเราแล้วไปวัดฉิมพลีศูนย์โอท็อปรอบเกาะเกร็ดนะครับนี่ ไป แล้วก็เดินไปทางนี้ต่อนี่ดูคาเฟ่ตรงนี้นะคาเฟ่เดินบนน้ำ นี่ <laughs> สุดยอดเลยโคตรแนวเลยร้านนี้ <laughs> ถ้าฝั่งนี้ถ้าเราเดินมาทางซ้ายพอออกหน้าวัดลงเรือเราเดินมาทางซ้ายเนี่ยคาเฟ่พวกร้านพวกคาเฟ่จะเยอะมากเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นร้าน Infinity นะ เนี่ยร้านนี้จะนั่งแบบ ริมน้ำเลย เขาบอกว่าประมาณ5รอบเกาะเนี่ยประมาณ5โลเนาะ5โล2รอบเกาะเนี่ยนะที่เราเดินกันนะครับ นี่อันนี้กาแฟคั่วมืออันนี้เราทำเองได้เลยนะตรงนี้ เนี่ย ใครที่กินกาแฟก็อยากจะทำเองก็เนี่ยมาร้านนี้ได้เลยนะครับว่า เราไม่กินกาแฟด้วยเราก็เลยไม่ได้กินไม่ได้เข้าไปทำ เพราะคนที่เขากินกาแฟส่วนมากเขาจะมาร้านนั้นนะร้านคั่วมือนั่นแหละร้านนั้นเลย เข้าไปทำเองทุกอย่างเลย คั่วกาแฟบดกาแฟแล้วก็นั่นแหละต้ม ทุกอย่างเลยนะครับน่าจะประมาณ200มั้ง200-300นี่แหละนะครับก็ได้กินฝีมือตัวเองเลยนะครับร้านนั้น อ๋อเนี่ยที่เขาทำกันทดลอง ปั้นดินเผาด้วยตัวเอง เนี่ยจะใครถ้าใครอยากจะทำนะ ก็เข้าไปทำได้เลย แต่เราไม่ทำเราเจอขนมแล้ว นี่ขนม ลืมกลืน ตักคู่ลำไยสอดไส้ลูกชุบ เนี่ย เดี๋ยวเรามากินขนมกัน อันนี้จะเป็นกล่องแล้วอันนี้เนี่ย นี่จะเป็นกล่องอยู่แล้ว ใส่กล่องก็ได้ครับ อ๋อใส่ในนี้ก่อนใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวใส่ในนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว พี่ก็ใส่กล่องให้ ลองยิบเลย นี่ปีเอาอันนี้อันนึง อันนั้น ดูน่ารักมากเลยดูสวยมากเลย
ได้ไปได้เลยไงเดี๋ยวให้ก็ให้
เอาวางอันนั้นมา
เอาเส้นไหนคะคู่นี้ได้ไหม
นะครับ ครับ
อันนี้มี
นี่เราได้แล้วนมหวานลองเอานมหวานมาเกต มา เดี๋ยวเราจะกินนมหวานกัน ครับ เราจะกินนมหวานกัน <laughs>
สวยมากสวย
ว่างไหม นี่เมื่อกี้อันนี้มาไม่รู้อะไร นี่น่าจะอร่อย
อันนั้นจะลืม
หวานไม่เยอะ
กลืนหรือเปล่า
มันเป็นขนมอะไรไม่รู้มันมีไส้ข้างในเมื่อกี้ มันเป็นไส้ข้างใน น้องอีกอย่างไหนน้องอีเรียแหวนไหน
น้องกินลูกชุบอย่างเดียว ลูกชุบไปกินค่ะ
เนี่ยมันจะมีไส้ตรงนี้ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวกินอันนี้ต่อ
อันนั้นไส้ลำไย
เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน นี่ก็บอกว่าจะมีลำไยเมื่อกี้ เนี่ยเป็นลำไย มันก็จะเป็นแป้งเนี่ย พวกนี้ใสๆเนี่ย มันจะเป็นแป้ง เหมือนขนม คล้ายๆเป็นแป้งขนมถ้วยอ่ะ คล้ายๆกัน นี่อันนี้ต่อ นี่อะไรไม่รู้
ลืมเกิน
<laughs> ขนมเริ่มเกิน พอก่อน เดี๋ยวก็กินใหม่ <laughs> เริ่มชื่อ ป้าแกบอกขนมลืมกลืน ก็เอาเรื่องอยู่นะเดินเหนื่อยอยู่ ใครไม่อยากเดินก็ปั่นจักรยานนั่นแหละ <coughs> ดีที่สุดเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปเก็บเองนะจักรยานนะ เราไม่ต้องเอาไปคืน เราปั่นไปถึงฝั่งโน้นเราก็จอดไว้ฝั่งโน้น แล้วเขาก็จะไปเก็บ อาคารไปรษณีย์ชุมชนเกาะเกร็ดไม่รู้ยังใช้การได้ไหม น่าจะไม่ใช้การแล้วน่าปิดไปแล้ว ดูบรรยากาศ บรรยากาศสวยบรรยากาศดี ว่าทำไมเขาต้องเอาจักรยานมาปั่นกัน เดินเอาเรื่องเลย ไม่รู้ว่า มันจะ ไกลขนาดนี้ น่าจะเอาจักรยานมาปั่น โอ้ เนี่ยดู น่าจะอีกไกลอ่ะ วิวสวย นี่เป็นป่าต้น น่าจะต้นฝรั่งใช่ด้วย ต้นฝรั่งจริงๆด้วยเนี่ย พวกนี้เป็นต้นฝรั่งหมดเลย เห็นไหมถ้าปั่นจักรยานดีกว่า นึกว่ามันไม่ไกลเท่าไหร่ตอนแรก เมื่อกี้ เดิน ไม่ทันครบรอบ ไม่ทันครบรอบเกาะ นั่งวินมาเหนื่อย ถ้าใครมาก็ให้แนะนำให้เช่าตัวมอไซค์นะไม่ใช่มอไซค์เช่าจักรยาน ตัวจักรยานไฟฟ้าก็ได้หรือว่าจักรยานปั่นปกติก็ได้เพราะว่ามันไกลอ่ะมัน5 กิโลอ่ะรอบเกาะ เวลามาปุ๊บเราก็ ถ้าไม่อยากไปไกลๆก็ วนขวานะ ถ้าวนซ้ายอ่ะคือมันจะไม่มีตลาดนะครับ คือเวลาเรามานะเวลามาถึงลงเรือที่เกาะ เราก็วนขวาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราวนฝั่งซ้ายอ่ะมันจะเป็น คือมันจะไม่มีตลาดอ่ะมันจะเป็นร้าน คาเฟ่อะไรแบบนี้คือมีไม่กี่ร้านนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นพวก ป่าหมดเลยก็คือ เป็นป่าอย่างเดียวอ่ะคือเดินกันแบบ เดินกันเหนื่อยอ่ะ เดินกันนานแหละกว่าจะถึงอ่ะ ก็เลยนั่งวินมาเมื่อกี้ โอเคแล้วก็เนี่ยจะกลับแล้ว เพราะว่า บ่าย 2แล้วตอนนี้จะบ่าย 2แล้วบ่ายโมงครึ่งแล้วมาตั้งแต่ตอน10 โมง นั่นแหละก็วันนี้กิน ตัวขนม หวานนั่นแหละแล้วก็กินข้าวร้าน เรือนมอนนะเรือนมอน แค่นั้นแล้วก็ผักทอดนะครับก็ยังอิ่มอยู่เลยเนี่ยถ้าใครกินได้เยอะๆก็ กินได้หลายอย่างเพราะของกินมันเยอะในนี้ เขาเน้นของหวาน ของหวานอาจจะเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ คนเยอะมากเลยนะเขามาทำบุญด้วยเพราะมันมีหลายวัดที่เนี่ย นะครับมีหลายวัดแล้วก็ มาท่องเที่ยวมาเอาเงินมากระจายในพื้นที่ในชุมชนด้วยนะครับเพราะมันมีของที่เขาทำมือด้วย พวก ของใช้อะครับในบ้านพวกที่ทำจากไม้แล้วก็พวกสานทอพวกนี้หมวกอะไรแบบนี้ครับเยอะเยอะเลยนะของแบบนี้ ก็ ฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับกด ติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปที่ไหนกันอีกก็ รอดูรอชมได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย